สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ STYLEMAI Channel ครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมาอัปเดต 3 คาเฟ่ที่แนะนำในอำเภอศรีสำโรงกันครับ มาเริ่มต้นกันที่คาเฟ่แรกอยู่ในตำบลเกาะตาเลี้ยงเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ชื่อว่า Sit A Cup นะครับ คาเฟ่ที่นี่ก็จะมีการตกแต่งเป็นแนว glass house ดูร่มรื่น แล้วก็ดูบริเวณเนี่ยกว้างใหญ่มากๆ มีที่จอดรถด้วย ตรงตัว glass house ของเขาเนี่ยก็จะมีการตกแต่งออกเป็นแนวเกาหลี แล้วก็มี prop ให้เรานั้นถ่ายรูปด้วยเหมาะมากๆเลยครับสำหรับใครที่สายถ่ายรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นในร้านหรือว่านอกร้านก็สามารถถ่ายได้หลากหลายมุมเลยทีเดียวครับ เมนูที่นี่เนี่ยก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานหรือว่าเครื่องดื่มหรือใครที่ชื่นชอบกาแฟเนี่ยเขาก็มีกาแฟเด็ดๆนะฮะสามารถสั่งได้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับ มาแล้วก็ไปสั่งออเดอร์ในร้านแล้วนะครับ เดินออกมานอกร้านเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นบรรยากาศที่ดูร่มรื่นนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีโดม2ชั้นนะฮะเพื่อนๆสามารถขึ้นไปถ่ายรูปบริเวณชั้น2หรือว่าตรงบริเวณชั้น1เขาก็มีการตกแต่งหลากหลายมุม สามารถถ่ายได้เลยครับ ที่ซินะครับเนี่ยนอกจากจะมาคนเดียวมากับเพื่อนมากับแฟนหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ได้นะครับหรือว่าใครที่มีเด็กน้อยที่นี่เขาก็จะมีสวนสนุกให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นด้วยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับกับคาเฟ่ที่ 2 กับจงกลคาเฟ่อยู่ที่บ้านคลองกระจงพิกัดเนี่ยก็เดินทางจากสนามบินสุโขทัยไปทางสวรรคโลก 2 กิโลเมตร ร้านเนี่ยก็จะอยู่ขวามือนั่นเองนะครับคาเฟ่ที่นี่เนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับสายเกาที่ชอบถ่ายรูปนะครับเพราะว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยคล้ายๆกับบรรยากาศเกาหลีมากๆ
오늘도 슬쩍 슬쩍
เมื่อเพื่อนๆเดินเข้ามาในร้านจะสังเกตเลยนะครับว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยก็จะออกเป็นแนวขาวเขียวนะฮะซึ่งก็จะเป็นแนวสายเกาเลยทีเดียวเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปในบรรยากาศเกาหลีเกาหลีนั่นเองนะครับและร้านที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีกิมมิคด้วยนะครับว่าความเป็นมาของจงกลคาเฟ่เนี่ยเป็นมายังไงก็สามารถไปหาอ่านกันได้นะครับและเมนูที่ใหม่อยากจะแนะนำก็เป็นเมนูกาแฟคอกาแฟไม่ควรพลาดเลยนะครับ
정말 다른 것 같아 진지해요. 놀리면 안 돼요. 두근거리는 가슴
สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปถ่ายข้างในร้านยังไม่จุใจเดินออกมาข้างนอกยังมีอีกหลายจุดเลยนะครับซึ่งข้างนอกเนี่ยก็จะมีการตกแต่งออกแนวสไตล์เกาหลีดูเป็นธรรมชาติและแถมยังมีร้านเล็กๆนะครับเป็นร้านของฝากให้เราซื้อกลับไปด้วยนะครับ
날 웃음 질 수 있게 해줘요.
ต่อกันที่คาเฟ่ที่ 3 ปิดท้ายของเราในวันนี้จะพาทุกคนนั้นมาสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติกันที่สุขเสมอนั่นเองนะครับสำหรับที่สุขเสมอเนี่ยก็จะเป็นทั้งคาเฟ่และก็เป็นโฮมสเตย์ให้เรานั้นได้นอนพักผ่อนหย่อนใจกันด้วย รูปแบบคาเฟ่ที่นี่เนี่ยก็เหมือนกับเรานั้นมาเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับเพราะว่าตัวคาเฟ่เนี่ยก็จะอยู่ท่ามกลางสวนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนมะนาวสวนมะปรางนะครับเมนูที่ใหม่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือเค้กต่างๆเลย เพราะว่าเขาจะเป็นเค้กที่ทำเองโฮมเมดหรือว่าถ้าเกิดประจวบเหมาะพอดีเขาก็จะมีการสอนแต่งหน้าเค้กให้เราด้วยนะครับ ใครที่เป็นคอสายถ่ายรูปนะฮะแนะนำบริเวณด้านนอกร้านเนี่ยมีหลากหลายจุดให้เพื่อนๆนั้นได้ถ่ายรูปกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งเค้กมาทานกันด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าที่สุขเสมอเนี่ยเขาเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็มีโฮมสเตย์โฮมสเตย์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโฮมสเตย์แบบ private เลยนะครับก็ใครที่อยากจะมานอนพักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศแบบบ้านๆนะฮะแล้วก็มาชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติอยู่ในสวนนะฮะแนะนำสำหรับที่นี่เลยนะครับ เดินชมโฮมสเตย์ในสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศข้างนอกเนี่ยยังมีที่ถ่ายรูปอีกเยอะเลยทีเดียวเขาก็ยังมีโดม2ชั้นนะฮะเราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปบริเวณข้างบนได้เลยนะครับยืนชมพระอาทิตย์ตกหรือว่าถ่ายรูปเนี่ยโอ้โหได้ feel แบบสุดๆเลยครับ และนี่ก็เป็น 3 คาเฟ่ที่อยู่ในอำเภอศรีสำโรงที่ใหม่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนั้นมาเที่ยวกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับ บ๊ายบาย